แนวทางในการต่อสู้เคเบลอสยามเฝ้าประตูนรกแบบ สาม ถ้วยสำหรับชั้นที่ แปด หรือขั้นที่ แปด สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Solo Leveling:ARISE ใน part นี้ก็จะมาแนะนำแนวทางในการเก็บ สาม ถ้วย อย่างชั้น แปด เนี่ยก็เคยทำไกด์ไปแล้ว แต่อันนั้นยังไม่ สาม ถ้วย ซึ่งการเก็บ สาม ถ้วยเนี่ยจะค่อนข้างยากมากสำหรับหมานรก เพราะเราต้องชนะภายใน เจ็ดสิบห้า วินาที และชนะโดยที่มีพลังชีวิตไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราสามารถแยกทำได้นะครับว่าเราจะทำเงื่อนไขไหนก่อน แต่ที่ทำยากสุดน่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า วินาทีนี่แหละ ถ้าเป็นด่านอื่นๆ เขาจะให้ประมาณ หนึ่งร้อยห้า วินาที แต่ด่านนี้ค่อนข้างโหดเหี้ยมนะครับ ฉะนั้นสำหรับตัวละครการเซตวางตำแหน่งจะค่อนข้างมีบทบาทและสำคัญมากๆ damage หลักของเรานะครับก็จะเป็นน้องมังกรน้ำหรือซอจีอู ตัวนี้ยังไงก็ควรจะต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะลำบากหน่อยในการเคลียร์ชั้น แปด ถ้าเราจะเอาแค่ชั้น ห้า ชั้น หก อันนั้นพอได้ง่ายเลย แต่ถ้าชั้น แปด แล้วเราไม่ทำตัวละครนี้ช่วยเสริมนะครับจะค่อนข้างยากนิดนึง แล้วตัวละครน้องมังกรน้ำนะครับก็ควรจะต้องใส่ประดับไปทางเบรกหรือไม่ก็เซตอัตรา critical อะไรพวกนี้สามารถใช้ได้หมด แต่เราควรจะต้องใส่เป็นพลังชีวิตนะครับออฟด้านบน จะใส่เป็นหน่วยหรือว่าจะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้เหมือนกัน สามารถใช้ได้หมด แต่การที่เราเล่นเซตคีแล้วมีออฟคีด้านล่างหน่อยก็จะดีมาก เพราะว่าจะไปเชื่อมโยงกับอาวุธอุปกรณ์ของเขานะครับเนี่ยปริมาณ damage critical ก็จะเพิ่มมากขึ้น คือตั้งต้นของอาวุธของเขาอ่ะจะเพิ่ม damage critical ฉะนั้นตัวละครมังกรน้ำอาจจะต้องทำคีให้สูงเข้าไว้ ถ้าคีน้อยการจบด่านนี้จะค่อนข้างยากไปอีก ควรที่จะต้องมีคีส่วน artifact ทางด้านขวา แนะนำให้ใส่อันนี้ไปได้เลยครับ ปริมาณ damage เพิ่มขึ้น แต่เอฟเฟกต์ cooldown ของ skill ทั่วไปก็จะเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ข้อดีของมังกรน้ำซอจีอู เวลาเขาใช้งาน skill อ่ะเขาจะทำการ reset cooldown ของ skill ของเขาเองนะครับ เรียกได้ว่าเรากด skill ไปเถอะต่อให้ cooldown เท่าไหร่ เดี๋ยวก็จะ reset cooldown อยู่ดี ฉะนั้นเราสามารถกดสลับได้นะครับ อาจจะเป็นมังกรวาลีซัดศาสตร์แล้วก็มุ่งหน้าโจมตี ต้องอาศัย สอง skill นี้สลับกันอยู่ดี ฉะนั้นการใส่ประดับพฤกษาจะรีด damage ได้เยอะมาก แล้วก็ควรที่ต้องหาธาตุน้ำเป็นพวก critical damage critical ออฟล่างช่วยเสริมก็จะดี อย่างที่เกริ่นทำคีเข้าไว้ให้เยอะหน่อย เมื่อเรามีตัวละคร damage หลักแล้ว ต่อมาก็จะเป็น support ในเรื่อง support เนี่ยจะใส่เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ อาจจะเป็นตัวนี้ หรือว่าตัวมินมยองกูก็ได้ แต่ถ้า อี ทู ฮี เราอาจจะต้องกด skill นี้ก่อนเพิ่มพลังโจมตีของสมาชิกทั้งหมด สามเปอร์เซ็นต์แล้วจับจังหวะบอสแล้วก็หลบเพื่อที่เราจะใช้งาน skill คิว ที อี จากนั้นเขาก็จะมาตัวละครที่ สอง ในที่นี้ก็จะเป็นชเวจงอิน จริงๆ ในส่วนของตัวละครที่สองนะครับ ถ้าไปใช้นำแชยองเนี่ยจะง่ายกว่า เพราะว่าจะหยุดศัตรูได้ แต่ damage อาจจะไม่เพียงพอ ฉะนั้นอาจจะต้องไปใช้ชเวจงอินก่อน เพราะว่าเราจะเอามาใช้งาน skill คิว ที อี หลักๆ เพื่อที่จะลดเกราะป้องกันของศัตรูลงนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิ damage ธาตุไฟอาจจะไม่เข้าบอสตัวนี้ แต่เขาจะมีลดเกราะช่วยเสริม ตัว damage หลักของเรามังกรน้ำก็จะทำ damage ได้มากขึ้น ฉะนั้น สอง ตัวละครนี้อาจจะไม่ต้องซีอะไรมาก เราสามารถ mix เป็นตัวอื่นได้ แต่ถ้าใครมีวิวอื่นสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ส่วนการต่อสู้ การเล่นแบบนี้เราอาจจะต้องรีบจบมาถึงบอสปุ๊บ เราจะใช้งาน skill E ของมินมยองกูก่อน แล้วก็เป็นสลับ skill E ของชเวจงอินนะครับ มาถึงก็ใส่ไปเลยปึ้ง แล้วก็ คิว ที อี นะครับ แบบนี้บอสจะกัดหรือจะวิ่ง เราต้องเช็คดูดีๆก่อน กด skill ไปก่อนนะครับ แล้วก็น้องมังกรเนี่ย กดโดดไป เขาคำรามปล่อยไปเลยนะ เราก็โดดไปทุบ แบบนี้นะครับ แล้วก็สลับกลับมาที่ตัวมินมยองกู ใช้งาน skill แล้วหลบด้วยก็ได้ จากนั้นเปิด ultimate นะครับ เพื่อเพิ่มพวก cri rate cri damage สลับมาชเวจงอิน อาจจะหลบนิดนึง เปิด ultimate เพราะในช่วงสลับตัวละครเนี่ย เราจะสามารถ tag team ตัวละครอื่นได้อยู่ดีนะครับ พยายามโดน damage ให้น้อยเข้าไว้ ถ้าเจอลูกอุกกาบาตเนี่ย พยายามเปลี่ยนตัวนะครับ คิว ที อี แล้วก็โดดหลบหนึ่งครั้ง แล้วก็ไปลดเกาะ เปลี่ยนมาเป็นน้องมังกรน้ำ แต่อันนี้ damage เกินนะครับ เพราะว่าผ่านไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนะครับ ตอนที่ยังไม่ผ่าน ซัดก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โดดซัด โดดซัด ปล่อย ปึ้ง เออ เนี่ย มังกรหล่น เน้นหลักๆเลยก็คือสลับ Q สลับ E สลับ Q สลับ E E Q E Q E Q ประมาณนี้ก็จะสามารถเก็บสามถ้วยได้ไม่ยาก จะว่าไม่ยากก็ไม่ได้เลย <laughs> คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับ ว่าตอนที่ยังไม่ผ่านสามถ้วยที่ยังไม่ได้เพิ่ม damage จะเป็นยังไง
That looks like a worthy opponent. Watch out! All black through!
No forgiveness! I won't back down! No running away! Come here!
The heavens are angry! Buff ready! Blessings to all!
I can't miss. A storm is coming. I'll burn the air for
No forgiveness!
Water Dragon power! No running away! Come here!
The heavens are angry! It's simple!
Watch out! I'll blast through! It's time to...
No!
I'm sure something's coming. Did I do that? Wow!
ซึ่งนี้ก็มาแนะนำการตีเคเบลอสสามถ้วยชั้นแปดก็หวังว่าจะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยนะครับยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ